สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงเช้า เช้านี้ก็มาเดินดูทุเรียน หลังจากที่มีฝนตกเมื่อวานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ปลอดโปร่งสวยงาม แต่ตอนเย็นจะมีก้อนเมฆ แล้วก็มีฝนตก เหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับ เดินดูทุเรียน หลังจากฝนตก ฟ้าหลังฝน เมื่อวานก็ มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าให้ พอตกตอนเย็นผมก็มาฉีดพ่น เชื้อรา ไตรโคเดอร์มา ฉีดพ่นตอน หนึ่งทุ่มนะครับ ประมาณหนึ่งทุ่ม เมื่อวานฝนตกมาสองรอบ รอบที่สามตอนเย็น ก็ปล่อยๆนะครับ ตอนก่อนที่ผมจะฉีดพ่นเชื้อรา ไตรโคเดอร์มา ครั้งแรกก็บ่ายสาม ครั้งที่สองก็ตกตอน บ่ายห้าโมงนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ทุเรียนก็จะ มีความสดชื่นนะครับ มีแสงแดดแล้วก็มีฝนตกสลับ มันจะดีมากนะครับ ทางอีสานเนาะ เจอฝนตก ยาวๆนะครับปีนี้ ฝนตกยาวๆ หญ้าผมตัดเมื่อวาน ที่โคกทุเรียนก็ไม่ได้ตัดนะครับ ก็มีตัดบ้างไม่ตัดบ้าง ดินเปียก มีหินนะครับเป็นหิน หินลูกรัง สลับ กับดินร่วนปนทรายเนาะ ใบใหญ่ ใบใหญ่ใบโตนะครับ <coughs> ซุ้มเสียงก็ไม่ค่อยดี ติดฝนนะครับ ติดฝน ในเรื่องของปุ๋ย ก็เป็นอินทรีย์เคมีนะครับ อินทรีย์เคมี พร้อมกับ ผงยิปซัมเนาะที่ผม ใส่ให้ไปเมื่อวันที่สี่ จากนั้นก็ มาใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด นะครับหลังจากที่ ใส่ อินทรีย์เคมีกับผงยิปซัม เจ็ดวันนะครับ ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะ ใบ อันนี้คืออันนี้คือน้ำค้างนะครับน้ำค้าง ยังไม่แห้งเลย ตอนนี้แปดโมงกว่านะครับ เมื่อเช้านี้มาเนี่ยแบบเปียกโชกเลย เนี่ยผมฉีดพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์มาเมื่อคืน ฉีด ที่โคนต้นนะครับ ฉีดให้เปียก แล้วก็ ฉีดที่ลำต้น นี่ครับลำต้นเปลือก ต้นโตมากนะครับเนี่ย พอเข้าห้าปีก็ รากพรนี่ขึ้นใหญ่ ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับ ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้ใหญ่ครับ ทุเรียนห้าปีกับอีก เอ่อ ครบห้าปีเดือนสิงหาคมเนาะปลายเดือนสิงหาคม สิงหาก็กันยาตุลานี่ครับ ห้าปีสองเดือน ต้นโตมากนะครับ โอ้โตมากๆเลย ขยายได้ดีด้วยนะครับ ต้นใหญ่ เดี๋ยวพาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ที่ เป็นเชื้อราเนาะเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ผมฉีดพ่น ฉีด เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันต่อครั้งเลย รอบก่อนผมก็ ฉีดไปเมื่อสัปดาห์ก่อน รอบนี้ก็มาฉีดอีกนะครับ พ่นอีก เพราะว่าฝนมันตกแบบ มันตกบ่อยนะครับ ฝนตกบ่อยแล้วก็มีน้ำค้างด้วยนะครับ เนี่ยหอย ต้องเอาออก เนี่ยมันจะเขียวนะครับ เขียว ดูยอดตอนเช้าๆ เมื่อคืนผมก็มาถ่ายต้นนี้แหละ ที่ฉีดพ่นไตรโคเดอร์มาเนาะ ดูเช้าๆครับ ดูทุเรียนตอนเช้าๆ จะได้สดชื่นเนาะ คนปลูกทุเรียน เห็นทุเรียนก็ สดชื่นนะครับ สบายใจ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ปลูกทุเรียน เป็นพืชที่ ดูแล ค่อนข้างยาก แต่ถ้าเราเข้าใจก็สามารถปลูกให้โตได้ ส่วนจะเป็นหมากเป็นผลก็ ไปต่อยอดเอานะครับ ต่อยอดเอา กล้วยก็จะสุกแล้ว เริ่ม เริ่มตึง เดี๋ยวต้องมาตัดนะครับ อีกสวนก็ มีหลายเครือต้องไปตัด ตัดก็มีการขายบ้างเนาะกล้วย ปลูกกินปลูกขายนะครับ ปลูกกินปลูกขาย ปลูกไปทำบุญด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ ที่เราจะทำเนาะ ทำบุญก็ได้บุญ ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้เช้าๆมาเดินดูทุเรียน ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ